สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะวาดรูปตัวไหนครับน่ารักเซ็กซี่หรือหุ่นยนต์นะครับหรือพวกส้วมบุกโลก ก็ยังจะต้องหลีกทางให้กับป๋าของผมนะครับ <laughs> เพราะป๋าเพราะว่าป๋าของผมนี่กลับมาแล้วนะครับกับป๋าโกจิล่านะครับหรือก็อดซิลล่าไมเกรนวันนั่นเองโอ้โหบอกเลยว่าขนลุกเลยครับผมนี่ดีใจจนเนื้อเต้นเลยครับหลังจากที่ได้เห็นคลิปตัวอย่างเนี่ย <laughs> เราก็มาเริ่มวาดกันเลยดีกว่าครับพูดมากก็เสียเวลาครับอ่าเราก็ขึ้นโครงตาแบบนี้เลยครับมีเส้นจตรงแนวตั้งมีเส้นจมูกครับแน่นอนคือเส้นตา แล้วเราขึ้นโครงตาแล้วนี่คือจมูกนะครับที่เห็นขีดๆเนี่ยรูจมูกมันนะครับอ๋อแล้วก็เติมปากเลย อ่าการวาดโครงหน้าของสัตว์ประหลาดก็จะไม่เหมือนกับโครงหน้าของคนนะครับอ่าผมก็จะวาดแบบ แค่มีเส้นตรงแนวตั้งแล้วก็เส้นจมูกไม่มีขึ้นคางนะครับอ่าเพราะว่าเราจะวาดกรามมันเลยครับนี่มันก็ปากแบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าโคตรจะทรงพลังนะครับ <laughs> เพราะผมไม่ได้วาดสัตว์ประหลาดมานานนานนานเหลือเกินแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับเพราะว่ามันเกิดใหม่ครับมันกลับมาแล้วนั่นเองโอ้โหกับไมเกรนวันนะครับ <laughs> ปกติมันชื่อ Minus One นะครับแต่ตัวที่ผมวาดนี่คือก็อดซิลล่าไมเกรนวันนะวาดแล้วนี่คือบอกได้เลยว่าไมเกรนขึ้นแน่นอนนะครับถ้าวาดตามผมเนี่ยอ่าเพราะผมจะวาดรายละเอียดที่ค่อนข้างจะแบบสายลวกจะไม่มีทางวาดนะครับเพราะว่ารายละเอียดผมจะวาดทั้งตัวเลยนะครับอ่านี่ นี่ก็จะเป็นแบบระหว่างคิ้วนะครับอ่ามันไม่มีคิ้วนะครับแต่จะมีเหมือนคล้ายๆแบบตรงใกล้ๆตานะครับแบบนี้เลยแล้วนี่คือปากนะครับปากก็จะมีรอย อ่าเวลามันแยกแยกปากขากรรไกรบนขากรรไกรล่างนะครับนี่แล้วนี่คือลิ้น บอกได้เลยว่าตัวนี้นี่ผมจะวาดมาแบบโคตรทรงพลังรายละเอียดสมบูรณ์แบบนะครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นสายลวกวาดแบบรายละเอียดเต็มขั้นเต็มสูบนะครับสำหรับสัตว์ประหลาดนี่รายละเอียดเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้นะครับยิ่งรายละเอียดเยอะเต็มตัวมันยิ่ง เเห็นถึงความอลังการนะโดยเฉพาะผิวหนังของมันนะเดี๋ยวผมจะมาวาดให้ดูเลยครับนี่ บอกเลยว่าคลิปนี้นี่หาดูได้ยากครับ <laughs> เพราะนานๆนี่ผมจะได้วาดสักทีนะครับตอนนี้อารมณ์ผมมันขึ้นมาแล้วอ่าอารมณ์รักสัตว์ของผมมันกำเนิดแล้วนะครับอ่านี่ โอ้โหบอกได้เลยว่าร่างนี้มันก็จะต่างจากก็อดซิลล่าตัวอื่นครับเพราะก็อดซิลล่าตัวนี้นี่จะมีแบบเอกลักษณ์เฉพาะเลยอ่ะ อ่านี่บอกได้เลยว่าตัวนี้ผมรับประกันเลยว่าเถื่อนแน่นอนครับ อ่ามันไม่ใช่ก็อดซิลล่าที่โผล่มาแล้วเป็นพระเอกนะครับนี่ก็อดซิลล่านี่มันต้องระเบิดเมืองนะครับผมชอบระเบิดเมืองนะ <laughs> นี่ แล้วนี่คือทรงหัวนะครับนี่ก็ล่างโครงมาก่อนเลยครับอ่านี่คอมันครับ นี่ บอกได้เลยว่าไอ้ตัวแรกๆที่ผมเคยวาดไว้มันคอยาวเกินไปนะ <laughs> คือมันเป็นการวาดครั้งแรกๆครับที่ที่เริ่มวาดในช่อง YouTube มันก็เลยตื่นเต้นไปหน่อยครับเลยคอยาว อันนี้นี่บอกได้เลยว่าทรงพลังนะครับเออนี่นี่คือมือนะครับ มีสี่นิ้วจัดไปเลยครับมือของสัตว์ประหลาด มือของมังกรนะครับมีสี่นิ้ว จัดไปดี นี่ลีล่างโครงไว้ก่อนนะประมาณนี้อ่าผมจะวาดท่าทางที่แบบโคตรจะทรงพลังครับนี่คือกล้ามหน้าอก อ่าผมจะติ้งต่างไว้กับนี่นี่คือหน้าอกนะครับอ่านี่คือการล่างโครงนะครับการที่เราจะวาดอะไรสวยได้เราก็ต้องมีโครงนะครับถึงแม้จะเป็นสัตว์ประหลาดก็ต้องมีโครงนะครับนี่ และนี่คือน่องขาของมันนะครับ บอกได้เลยว่าโอ้โหมันบิ๊กมากขนาด เอ สี่ ผมยังแทบจะไม่พอเลยนะครับ <laughs> สุดจริงก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับถ้าผมเติมรายละเอียดนี่มันจะเทพมากๆเลยนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลานานมหาศาลตามตามตัวที่ขนาดใหญ่นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่า งานนี้คืออลังการงานสร้างครับตอนนี้ โอ้พูดไปดิผมแค่ร่างโครงผมยังขนลุกเลยนะเพราะมันเทพจริงครับนี่นี่คือขานะครับ ใหญ่ไม่เอฟเลย นี่แล้วอีกข้างหนึ่งนี่ก็จะแบบนี้เลยครับ แบบมันกำลังจะนั่งแบบให้มันที่มันต้องทำท่านั่งอย่างนี้เพราะว่ากระดาษผมมันไม่พอ <laughs> ผมอยากจะวาดให้มันเต็มตัวนะครับ หากเพื่อนๆใครรู้ใครดูช่องผมมานานก็จะรู้นะว่าผมเนี่ยชอบวาดเต็มตัวนะไม่ใช่วาดแล้วมันขาดครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมชอบวาดทั้งตัวนะครับแล้วคราวนี้ผมจะวาดทั้งตัวมันไม่พอนะครับนี่ผมต้องวางกระดาษเป็นแนวนอนเลยนะเพื่อรองรับกับหางของมันนะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับนี่คือช่วงก้นแล้วก็หางมันนี่ผมจะวาดให้มันยาวให้มันเห็นทุกสัดส่วนเลยนะครับนี่บอกได้เลยว่าเทพมาก นี่ประมาณนี้ยาวอย่างนี้เลยอ่าดีแค่นี้ผมก็ได้ร่างโครงแบบเต็มตัวแล้วบอกผมเลยขนลุกเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็กะเลขพอดีแล้วอ่าแล้วเราก็ขึ้นโครงอย่างนี้มาก่อนนะครับสามสี่เส้นตรงนี้ตรงหัวมันคือเป็นเส้นที่แบ่งบ่งบอกถึงว่าลายเกล็ดของมันนะมันจะเป็นเหมือนกับภูเขาขึ้นมาตามหัวเลยครับ เนี่ยผมก็ล่างๆไว้ก่อนนะครับ ลายเราจะได้ไม่เอ่อไม่เพี้ยนเกินไปนะครับมันจะได้เรียงเป็นแถวแถวเส้นๆที่ผมกะเอาไว้นี่เพื่อนๆก็กะนี่คือคอนะครับต้นคอมันกระดูกคอเออต้องเรียกว่ากระดูกคอ นี่ตรงนี้ไอตัวนี้มันจะมีลักษณะเด่นเป็นกระดูกคอเลยนะครับและที่ขีดอยู่ตรงนี้ก็คือรอยยับของตรงคอมันนะครับนี่มันก็จะเป็นริ้วๆขีดๆง่ายๆอย่างเงี้ยครับนี่ผมก็เติมโค้งๆไป นี่ลักษณะของมันก็จะเป็นพวกอ่ารอยครับนี่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเกล็ดของมันครับเกล็ดของมันก็แหลมๆขึ้นไปเลยครับนี่เวลาวาดก็ต้องวาดให้มันปราณีตนะครับนี่ผมก็โคตรปราณีตเลยครับนี่ <laughs> ขีดๆไฟครับ โอ้โหนี่ บอกได้เลยนะครับสายลูกอย่างผมจะไม่ทำอย่างนี้เด็ดขาดนะครับนี่คือกรณีพิเศษนะครับอ่านี่ผมจะเติมรายละเอียดให้ดูครับบอกได้เลยว่าผมเติมรายละเอียดได้สุดยอดมาก นี่ค่อยๆปราณีตไปนะครับค่อยๆขีดไปทีละเส้นนะครับลายมันจะได้ออกมาดูสวยครับนี่ผมดูผมขีดเลยครับเป็นตัวอย่างนี้โคตรสวย อ่าแล้วเราจะวาดรูปสวยได้เราต้องปานี่นะครับค่อยๆขีดช้าๆค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆครับมันจะยิ่งมีรายละเอียดและ detail ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ อ่าตรงนี้ก็คือช่วงหัวไหล่นะครับผมก็เติมไปครับนี่บอกได้เลยว่าใครเห็นก็ต้องขนลุกนะครับ <laughs> นี่คือรายละเอียดสุดเทพที่ผมบรรจงอย่างปราณีตแล้วนะครับนี่โอ้โหยิ่งยิ่งยิ่งผมขี่นี่ผมยิ่งขนลุกมากขึ้นนะเพราะว่ามันช่างเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> บอกเลยถ้าผมขีดอย่างนี้ทั้งตัวนี่เป็นต้องอ้วกแน่นอน เออนี่เฮ้โอ้โหมันทรงพลังเหลือเกินครับ อ่านี่ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบเวลามีเยอะอ่านี่แต่ที่ผมอาจจะ อาจจะแย่หน่อยก็คืออาจจะมีการปวดหลังนะเพราะว่าอาจจะวาดนานไปหน่อย <laughs> อาจจะมีการเมื่อยสะโพกเมื่อยแขน โอเคแต่ช่างมันครับสำหรับตัวนี้ผมก็พยายามเล็มอย่างเนียบที่สุดแล้วนะครับนี่คือรอยรอยของรอยยับของคอนะครับเติมเติมไปนะครับ นี่นี่พยายามให้มีโค้งๆนะอย่าแหลมๆอย่าตรงๆอะไรเด็ดขาดนะให้มันโค้ง อ่าโค้งไปตามรอยอ่ารอยคอรอยอะไรของมันนับนี่ตามธรรมชาติเลยนี่ตรงตาผมก็เติมเติมไปครับ นี่เติมให้มันมีรอยย่นรอยยับครับมันต้องทั้งตัวครับนี่คือการเติม detail นะครับ อ่ามีเกรดมีอะไรแล้วแต่เรา จัดไปนี่ เดี๋ยวเวลาตัดเส้นแบบคร่าวๆเดี๋ยวผมจะไปเติม detail ให้มันชัดเจนแล้วก็มากกว่าเดิมนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเติมให้ดูแบบอ่าคร่าวๆไปก่อนนะครับแต่ผมก็จะเติมให้มากที่สุดเท่าที่จะเติมได้นะครับ เพราะว่าถ้าขืนเติมมากทั้งตัวนี่เวลาตัดเส้นผมก็ต้องมาลบอีกนี่ซึ่งมันก็ไม่ไหว <laughs> ขี้เกียจ <laughs> นี่ผมก็จะวาดให้ดูให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะว่าผมวาดละเอียดได้เนียบขนาดไหนนะครับนี่ผมเติมเกล็ดทีละชิ้นเลยนะครับอย่างประณีต อ่านี่จัดๆไปเลยนะครับแล้วก็เติมขีดๆไปนี่คือรอยย่นนะครับนี่พยายามขีดให้มันทั้งตัวนะครับ อ่าครับมีมีขีดมีขีดอ่าเป็นเป็นผืนผ้าบ้างแล้วก็ตัดตรงลงมาบ้างครับมันจะได้ดูสง่าแต่ว่าเวลาตัดก็พยายามตัดโค้งๆหน่อยนะแบบนี้เลย อ่ากล้ามเนื้อของสัตว์มันจะเหมือนกับกระเพื่อมเป็นโค้งๆนะมันไม่เส้นตรง เวลาเราตัดลายเราก็ตัดให้มันโค้งๆหน่อยตามตามกล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับอ่านี่เราจะตัดยังไงครับก็ตัดตามความรู้สึกของเรานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่เนี่ยขีดๆอย่างนี้เลยนะครับเนียบๆอ่าสวยงามนี่เติมเกล็ดไป อ๋อนี่ครับพยายามเติมอย่างนี้ครับเนี่ยลักษณะเราสังเกตดูค่อยๆโค้งตามมือเรานะครับอ่านี่แค่นี้ก็รายละเอียดเต็มตัวละแต่ผมจะไปเติมให้มากขึ้นอีกตอนตัดเส้นนะครับตอนนี้ก็ดูไปคร่าวๆก่อน โอเคนี่คือกรงเล็บมัน โอ้โหบอกได้เลยว่า ขนลุกอีกแล้ว <laughs> มันเยอะเหลือเกินนะ <laughs> นี่เพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อนะครับแต่ผมขนาดแค่ดูแล้ววาดเรื่อยๆนี่ยังเกือบจะท้อเหมือนกันนะเพราะว่ามันทรงพลังเหลือเกิน <laughs> นี่ ค่อยๆเติมไปครับนี่เกตเกิดเกิดนี่ขีดขีดมีเกตอาจจะมีทับทับซ้อนอะไรกันบ้างอาจจะงงแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็คือขีดขีดให้เป็นรอยย่นนะครับแล้วก็มีเกตกลมๆอะไรบ้างทับๆกันหน่อยนะครับนี่ก็ประมาณนี้ อ่านี่ครับมันก็จะทำเป็นรูปแบบนี้เลย นี่แล้วนี่คือรอยย่นของหน้าอกครับนี่ดูตามนะครับลักษณะของหน้าอกนี่ก็มันก็เป็นแผงอกแบบนี้เลยนี่แล้วก็ขีดอย่างนี้ครับ เนี่ยพยายามขีดให้ทั่วตัวนะครับค่อยๆนะครับช้าๆไม่ต้องรีบ อ่าแต่คลิปนี้ผมไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ <laughs> อย่าไปดูว่าเป็นเร่งความเร็วนี่พี่ผมไม่ได้เร่งนะนี่ผมค่อยๆขีด อ่าผมพยายามบรรจงให้มันสวยงามนี่เนี่ยฮะแค่นี้เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหบอกได้เลยว่าก็อดซิลล่านี่ผมในรายละเอียดจัดเต็มมากนะครับ บอกได้เลยนะครับสายลูกอย่างผมนี่ไม่มีวันทำอย่างนี้กับตัวอื่นนะเพราะว่าตัวอื่นนี่ผมทำนี่คือผมเลิกนะครับนี่เฉพาะสัตว์ประหลาดเท่านั้นนะที่ผมจะทำ <laughs> นี่ผมโคตรลงทุนเลยอะ เห็นไหมครับดีมีการขีดเส้นนี่ผมคำนวณไว้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะว่าเส้นไหนจะมาเส้นไหนครับนี่ดูครับ เพื่อนๆอาจจะลอกตามไม่ได้นะครับอ่าแต่สามารถขีดตามได้นะครับ <laughs> นี่ บอกได้เลยนะทุกเส้นผมไม่ได้มั่วนะครับผมจินตนาการคิดมาเรียบร้อยวางแผนอย่างดีแล้วว่าเส้นไหนจะต้องมาบรรจบตรงไหนนะครับนี่แล้วนี่รอยเกล็ดของมันนะครับนี่สวยมาก อ่าแล้วค่อยๆละเลงออกมาอย่างนี้กึกกึกกึกอ่าเนี่ยรอยยับตรงข้อพับของหัวเข่ามันนะครับ นี่มันจะมีรอยยับเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ค่อยเติมไปครับเติมให้มันเต็มเลยดิประมาณนี้ สวยงาม อ๋อบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่รายละเอียดค่อนข้างสูงนะผมต้องใช้ความปราณีตแล้วก็สมาธิอย่างยิ่งยวดนะครับ อ่าและย้ำเลยนะครับที่เห็นขณะนี้คือผมไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ <laughs> นี่คือการวาดเกล็ดอ่าวาด วาดรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเนียบที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ช้าอย่างสุดๆด้วยครับนี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคทีนี้เราก็ได้เล็บละเป็นไงโอ้โหบอกได้เลยว่าขานี่โคตรจะใหญ่นะครับ อ่าแล้วที่มันใหญ่นี่อาจจะดูแบบใหญ่เกินไปหรือเปล่าก็เปล่านะเพราะว่ามันมันอยู่ในมุมที่ใกล้ใกล้ไอ้นี่ของผมนะครับได้ใกล้กล้องมือเอ่อขามันก็เลยต้องเบอะเบอะหน่อยนะครับไอ้แล้วมันจะโคตรจะทรงพลังครับ อ่านี่คือรอยครับนี่เติมกระดูกกระดูกมือเลยกระดูกนิ้วเอ๊แล้วก็เล็บ อ่าฮะนี่ หากเพื่อนๆยังไม่รู้จัก Godzilla ไมเกรน วันนะให้กลับไปดูคลิปตัวอย่างนะบอกได้เลยว่าโคตรจะโอ้โห เห็นแล้วอยากดูอ่ะ นี่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วสามารถวาดตามอ่ะก็อดซิลล่าของผมได้โดยโดยไมเกรนไม่ขึ้นนะครับแล้วมียอดกดไลค์มียอดดูเพียบนะครับรับรองได้เลยว่า multiverse มาแน่นะครับ <laughs> บอกได้เลยผมต้องวาดเป็น multiverse แบบโอ้ยอาณาจักรสัตว์เลยอ่ะเออบอกไว้ก่อนเลยครับนี่แล้วผมก็จะตามจะจัดรายละเอียดแบบนี้เลยครับรายละเอียดแบบจัดเต็ม นี่ความละเอียดบอกได้เลยว่า โฟร์ เค ยังอายครับนี่เจอผมลากเข้าไป เออสวยงามนี่เวลาเรียงก็เรียงสวยๆเป็นเกล็ดๆนะอารมณ์นึกถึงเหมือนหินอ่อนเรียงกันตรงทะเลอ่า ทะเลบางแสนอะไรประมาณนี้เลยเป็นหินเรียงๆกันสวยๆนะครับนี่แล้วก็เติมรอยย่นไปยับๆอ๋อนี่ เติมเกล็ดไปครับอยากให้มีเกล็ดตรงไหนก็มีครับนี่แล้วก็เติมรอยย่นไปฟุบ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 โอ้โหดีครับ <laughs> โคตรจะสมจริงมากเลยนี่ เป็นไงครับเพื่อนๆคงจะลากตามผมไม่ได้แน่ครับเพราะว่าผมขีดคำนวณมาอย่างดีแล้วอ่านี่สวยงามแล้วนี่คือเล็บมันครับ นี่ผมก็เติมรายละเอียดให้ชัดๆเลยนะว่าเล็บมันประมาณไหนนี่แบบนี้เลยครับกรงเล็บ กรงเล็บผมก็นึกถึงกรงเล็บนกเลยนะครับนี่แล้วก็มาจัดใส่ โอ้โหนี่ครับขีดๆค่อยๆขีดไปครับ เป็นไงครับเนี่ยเวลาเวลาล่าสัตว์ประหลาดดีเวลาวาดส่วนใหญ่ก็จะหมดเวลาไปกับรายละเอียด detail แบบนี้นะครับนี่ อ่าค่อยๆขีดไปครับ detail พวกนี้จะสวยได้ถ้ามีการคำนวณให้มันแบบว่าอ่าไปตามรอยย่นรอยยับเหมือนกับรอยย่นของมนุษย์นะครับอ่าตรงไหนมันพับแล้วก็ย่นไปตามนั้นนะครับอ่าหรือถ้านึกไม่ออกก็ขีดๆเลยครับ <laughs> นี่เอาละครับตรงนี้แล้วที่ผมดูคลิปตัวอย่างแล้วผมก็สะดุ้งครับตรงตรงตรงกลางหลังมาเลยครับนี่คือปะการังนะครับโอ้โหดี มันจะขึ้นมาเลยนะครับถ้าใครได้ดูคลิปตัวอย่างแล้วบอกโอ้โหท่าท่าอะไรวะท่า Atomic Breath นะครับลมหายใจอะตอมิกบอกได้เลยว่ามันกำลังจะพ่นไฟนะครับไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยแหละมันพุ่งออกมาเป็นดอกเห็ดเลยครับโอ้โห ไม่มีก็อดซิลล่าตัวไหนเป็นแบบนี้นะครับยกเว้นไอ้ไมเกรนวันครับตัวนี้โอ้โหบอกได้เลยว่า <laughs> ตอนที่มันจะยิงลำแสงอะตอมิกนี่ผมนี่ขนลุกเลยว่าโอ้โหมันโคตรจะเท่เลยนะโอ้โห อารมณ์นี่พอแล้วมันยิงมาผมนึกว่ามันเป็นอุลตร้าแมนด้วยซ้ำนะ <laughs> โอ้ยิ่งพูดยิ่งอยากดู สุดยอดนี่ครับผมเติมให้เลยนะมันอาจจะเรียงไม่สวยนะครับเดี๋ยวก็ไปไปเรียงใหม่ครับนี่ผมก็ขีดให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่ารายละเอียด detail มันถือว่าเยอะมากเลยนะครับ อ่าแล้วการวาดของผมนี้คือไม่มีการเร่งความเร็วนะครับไม่ใช่ stand-in นะผมขีดเองสดๆนะครับ อ่านี่ ผมอาจจะมีวาดช้าบ้างเร็วบ้างนะเพราะว่าช่วงใกล้ๆท้ายๆนี่ผมอาจจะเริ่มปวดหลังแล้วนะครับ นี่เฮ้ยอย่ามาเกะกะเออนี่ นี่ผมก็ว่าเพื่อนๆอาจจะดูมันแปลกๆนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเวลาตัดเส้นผมจะทำให้มันดูแบบหนาๆทรงพลังนะครับเอ่ออันนี้ก็คือขีดให้ดูคร่าวๆไปก่อนว่าจะมีปะการังตามตัวนะครับนี่ก็ดูตามหางเลยนะครับ มันจะบิดมาอย่างนี้อ่าเนี่ย ค่อยๆขึ้นไปนะครับโอ้โหผมชอบตอนที่มันชาร์จ atomic มากเลยอ่ะ มันจะค่อยๆทะลุขึ้นมาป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 าเป็นเสียงดนตรีเลยบอกได้เลยโอ้โห นี่นะครับที่ผมรอคอยครับแล้วก็ระเบิดเมือง <laughs> สุดพีค นี่ขออย่างเดียวนะครับอย่าให้ก็อดซิลล่ามันบินก็เป็นพอนะครับอ่า แต่การที่มันคิดปะการังออกมาจากหลังนี่ผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วอ่ามันโคตรเท่เลยอ่ะตัวนี้ผมอยากได้เป็นโมเดลเลยนะครับ <laughs> แบบยิงแสงออกมาแล้วมันก็ตึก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 อื้อหือ พูดแล้วก็ซีดมันเท่จริงเว้ย อ่านี่ก็เติมลายๆขีดๆไปนะแบบนี้เลยนี่ค่อยๆค่อยๆทำไปนะประณีตประณีตหน่อย อ่า โอเค โอ้โหอลังการมาก <laughs> สุดยอด เดี๋ยวไปดูตอนตัดเส้นแบบอลังการครับว่ามันจะสวยขนาดไหน แสง atomic โคตรอลังการงานสร้างด้วย blue glass เสริม jade แผ่ออร่ารังสี ลิ้นเลียด้วย hot pink เติมขี้ฟันให้ป๋าก๊อตด้วย cream beige เสริมขี้เล็บด้วย moss green พ่นรองพื้นทั้งตัวด้วย blush อ่อนๆก่อน บอกตามตรงโคตรอลังการเบ้อเริ่มเทิมทำเอาแขนถึงกับชา ไล่เฉด moss green ทับอีก layer ให้ดูดีมีมิติ หลอกตา ทับถมด้วย warm grey ผิวจะได้ดูหยาบกระด้าง ระบายอย่างประณีต เติมเต็มทุกรายละเอียด ปาดสีดำทมิฬให้ป๋าก๊อตดูน่ารักจิ้มลิ้ม ขวัญผวาไปทั่วทั้งโลกา แววตา King of Monster อ่อยด้วย yellow ขนลุกซู่ดุดันที่หาย
ゴジラマイナスワン。